สิบสามสามห้าค่ะ เข้ามาในอาคารแล้วนะคะ ก็ เราจะไปอาคารไหน เราจะไปอาคารนี้ค่ะ อืม อาคาร
End of the block. Please watch your step.
เข้ามาข้างในแล้ว อาจจะสั่นหน่อยนะคะ
End of the block. Please watch your step.
ไม่กล้าใช้ ไม้กันสั่น ก็ไม่แน่ใจว่าเขาห้ามหรือเปล่า อาคาร ชานชาลาที่สี่สิบสี่ ทางออกขึ้นเครื่อง อืม เห็นแล้วลิบลิบ สวย ทางเดินลงไปสวย
ขอบคุณสำหรับการรอคอยค่ะ และในขณะนี้ขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่ถือบัตรที่นั่งในโซนที่ สาม แถวที่ หกถึงสิบเก้า ของสายการบินแอร์เอเชียในเที่ยวบินที่ เอฟ ดี สามหนึ่งศูนย์แปด เที่ยวบินที่ เอฟ ดี สามหนึ่งศูนย์แปด ซึ่งจะออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่ ขอเรียนเชิญขึ้นเครื่องได้ณประตูทางออกหมายเลข สี่สิบสอง ประตูทางออกหมายเลข สี่สิบสอง แอร์เอเชียขอบคุณค่ะ Thank you for waiting. Now we would like to invite passengers seated in zone three, row number six to nineteen on AirAsia Flight F D three one zero eight.
อยู่ค่ะ